ภาคการส่งออกปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนการนำเข้าก็เพิ่มขึ้น สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ดัชนีของสหรัฐนะคะ สามตัวก็ปรับตัวขึ้นทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
ทองคำนะ
ทองคำปรับขึ้นนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนน้ำมันเนี่ยลดลงเล็กน้อยค่ะ
ก็ถือว่าไม่น้อยนะทองคำอ้าวท่านผู้ชมไหม
ค่ะ
มีเรื่องที่พ่อกับลูกชายชาวเวียดนามต้องอยู่ในป่ามา สี่สิบ ปี
ใช่ค่ะ
หลังจากติดอยู่ในป่าในช่วงสงครามเวียดนามใช่ไหม
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุระเบิดที่บ้านของเขา แล้วก็ทำให้ภรรยาทำให้ลูกชายอีกสองคนเนี่ยเสียชีวิต เพราะฉะนั้นคุณพ่อรายนี้ก็รู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน พาลูกชายอีกคนหนึ่งที่เหลือเนี่ยเข้าไปอยู่ในป่า แล้วก็ไม่ติดต่อกับใครเลย จู่ๆคนเดินป่าก็ไปเจอสองพ่อลูกคนนี้นะคะ ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ ไปตามหากันอยู่นาน ห้า ชั่วโมงก็ไปเจอจริงๆนะคะ เจอโฮวันทันกับโฮวันลังค่ะ คุณพ่อเนี่ยวัย แปดสิบสอง ลูกชายวัย สี่สิบเอ็ด ปี คุณพ่อเนี่ยพูดภาษาท้องถิ่นได้นิดหน่อย แต่ว่าลูกชายเนี่ยพูดได้ไม่กี่คำ เขาก็บอกว่าสร้างบ้านไม้ไผ่อยู่ในป่า แล้วก็ที่ผ่านมา สี่สิบ ปีเนี่ยก็คือรับประทานแต่ผลไม้ในป่าเท่านั้นเอง
เป็นทาซานเลย
อืม
เหลือเชื่อนะฮะสถานการณ์จริงๆ
ค่ะ
เอาที่ฝรั่งเศสนะฮะเขามีปัญหาเกษตรกรคนเลี้ยงไก่ไข่เขาประท้วงราคาไข่ตกต่ำ
ค่ะ เพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงก็สูงขึ้นนะคะ แต่ว่าขายได้ราคาน้อยค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขานำไข่ไก่นับแสนฟองเลยค่ะ มาปาทิ้ง นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะคะ เขาบอกว่าต้นทุนเนี่ยค่าลงทุนไข่ไก่ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาท ส่วนราคาขายเนี่ยขายได้ หนึ่ง กิโลกรัมขายได้ สามสิบแปด บาทต้นไม่คุ้มใช่ค่ะ
ไม่
ก็เรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหาค่ะ